สวัสดีครับ FC ลุงป่องมงคลโคราชครับ อยู่วัดบ้านยางกระทุงตำบลตะขบอำเภอปักธงชัยครับ มาทำอะไรตอบไปเลยจะได้ไม่ต้องทัก ปกติแล้วมาทุกเดือนครับเพราะว่ามาเอาเรื่อง เงินเดือนของผู้สูงวัยมาให้กับพ่อตาแม่ยาย อยู่ที่บ้านยางกระทุงตำบลตะขบอำเภอปักธงชัย มาเจองานวัดงานประจำปีงานเทศมหาชาตินะครับวัดบ้านยางกระทุงคืนนี้มีหมอลำ นะครับรัตนศิลป์อินตราไทยราชนะครับ ก็ มีทอดพระป่ากันเยอะแยะแล้วตัดรายการสดๆตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแล้วกันนะครับจะได้ตามมาทำบุญกันนะครับ บรรยากาศนะครับ ทางเข้างานมี2ประตู นะครับ ร้านค้าร้านขายเยอะแยะมากมายนะครับ พูดว่า มาแล้วก็มีตังมาอย่างเดียว ได้ทั้งอิ่มได้ทั้งมีเสื้อผ้าขาย นะครับมีการละเล่นมากมายหลากหลาย ข้างในกำลังเทศมหาชาติกันอยู่นะครับบนศาลากลางน้ำ ครับ เดี๋ยวไปชมโรงทานกันบ้างครับบรรยากาศโรงทาน นะครับ นี่ครับหมอลำรัตนศิลป์อินตาไทยราชครับกำลังจะตั้งเวทีนะครับ ที่เดิมๆหลายๆคณะที่มาเล่นนะครับ มาถึงแล้วนะครับหมอลำรัตนศิลป์อินตาไทยราชนะครับ เราจะไปชมบรรยากาศนะครับของการ ทำโรงทานกันของบรรดาพุทธศาสนิกชนเยอะแยะมากมาย ที่มาช่วยกันนะครับ มาดูแลกันเรื่องอาหาร สำหรับคนที่ทำมาทำบุญจะได้มีอะไรรับประทานกันบ้างนะครับ ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้อง อะไรเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวฟังบรรยากาศซาวสดๆแล้วกันนะครับ
โอ้แม่บัวแรกแย้ เจ้าละช่างแจ่มมาเหลือใจ เธอมองตัวตั้งไง เป็นไม่ชอบน้องมองกันหมด น้อง ไปแดง
แค่นี้ก็พอ นะแค่นี้ก็พอแล้ว พอไหมล่ะ ไหนอ่ะ ปิ้งได้เยอะกว่าเร็วดีนะ พี่หมูไว้ไหน มีมาไหม อะไร ไม่มา โอ้
อ้าว
นางมาสิ
เขาอยู่บ้าน
นางไหนไม่ใช่ล่ะ
เขาอยู่โน่นกันหมดแล้วเขามีวงกัน3
บ้านเหรอ
วง 7 วงอยู่โน่นกันหมดแล้ว
เนี่ย อะไรแวะไปนะ
โอ้แวะไปเถอะเนื้อหมูกำลังเยอะ
เฮ็ดอันนี้
อ๋อมาทำโรงทาน
ลูกสาว
ทำโรงทานเนี่ย
จ้ามาลงทาน
โอ้ยเขาอยู่นั่นกันแต่เช้าแล้ว 3-4 วงแล้ว
นี่ โอ้บ่ได้ไปเว้ยล่ะ
เดินฉากไปตั้งแต่บ้านแก
แต่ เห็นรถอยู่ไว้นางมาแล้วว่าเจ๊
จ้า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 
เพื่อจะเอากับบุญจากกันออกสนันมาที่เฮ็ดนาเก่าเป็นด้วยเหตุใด บอกนาดูลูกสะใภ้ผู้ใดว่าให้ผิดใจพระเวสสันใดหรือดานั่งมาที่ตีเพื่อจะมีความเบาผิดกันตั้งแต่ก่อนลองบอกยาให้โง่มันเป็นแท้จริงใดมาที่เอ้ยในตอนนั้นพระนางพุทธดีได้ยินเสียงลูกชายกับลูกสะใภ้เบ้าจากกันเสียงออกสนั่นก็เลยเข้าไปถามพระนางมัทรีก็เลยตอบแม่ยาว่าแม่ยาเอ้ยเครื่องน้ำหันกับอะไรมาของเครื่องน้ำของกับอะไรมาจอมความของใจกับบ่มีคอก้อยสำหรับน้อยนางมัทรีเหตุมันเป็นจังสี่ขอแม่ยาจงสดับพวกเจ้าเมืองเขาจิ้งสั่งบาพระเวทคนได้ทำท่านสร้าง พวกทั้งสวนไส้เจ้าพญาหลวงสมคอพวกข้าวเมืองไปจับซอให้จึงได้ให้เขาสู่เขาไล่ทั้งลูกและเต่าให้เดินป่าเขาให้หนา ก็ให้เล่าพระลาไล่ล่าภาคบ้านเขาเวทมาจากต่างมาที่นั่งที่เขาป่ามาที่นั่งลูกให้นากันอาสากันทุกกันที่กันเข้าป่าให้ที่พระเวทนามไปให้มาที่อยู่นอกป่านั่งอยู่วัดวัดเสียงป่าที่ขอไปน้ำด้วยเมืองมันด้วยเป็นสติไอ้ยังมีจงกินน้ำกำหัวทับไปแล้วที่แถวใต้ทรงสนองจังสันลายนาเอ้ยมาที่เรากำลังสร้างความเพียรพุทธดีคุณโยมเอ้ยจนละนี้เท่าไหนอาบลงทั้งเกียรติแม่ที่ไปวัดไปไอ้ยักษ์โตมือเป็นพอให้ลูกว่าโยนีมาหาเมียที่คอยไปพุทธดีว่าได้ทราบไปทุกทีพระราชา ว่ามาเดียวเอ้ยแม่ลูกทั้งท่านสร้างมันผิดบางมองไหนสร้างที่ถึงเพียงฟังสั่งที่มาหาเรื่อง สั่งไปฟังคำขอเจ้าว่างบดีทีโลกกับมีคนเดียวตอนนี้สั่งจำห่างห่างนักค้อนเดนอพระเจ้าเอ้ยอันก็เข้ากันเอาแล้วจะไม่ก็จะได้ยิงเขียวใส่หน้าของข้าวแล วจะไล่ลูกไล่เต้าหนีออกจากบ้านจากเมืองก่อนพระเจ้าพี ในตอนนั้นพระนางผุสดีไปขอทูลให้พญาบรมศรีสนชัยลดหย่อนพันโทษให้กับโอผู้เปรียบเปรียบสันดอนแต่พญาบรมศรีสนชัยกับว่าจาเว้ากับพระนางผุสดีเมียนมานั่งสีไขตานว่อนจ่าตั้งไหลเราคนย่อมเอ้ยกลุ่มสนชัยกับเว้าพระนางเสาว่าอ่อนแห้งถึงข้าวกำกันแกงพระเจ้าพีบ่เออออกคงเป็นกับเวียนน้อบ่หวังใยบุตรตาหน่อยผุสดีอ่อยอ่อยเบาบ่ฟังเฮาดอกพ่อหน่อยนี้แต่บอกว่าปล่อยโลกหน่อยให้มันเข้าดอกป่าเขาผุสดีนั่นกะอุกอังเอาน้ำตาลังก็หันผลยานลูกไก่ตนนี้ห่างวัดดอกไก่บานความผิดพลาดแต่เพียงนี้พระสามีคนบออ่อนโลกต้องจอดจากแล้วกับแพ้แก้วยาจากตายหลังจากพระนางผุสดีไปร้องเพื่อลุกมาไทยหาขอโทษแก่องค์เทพเวสสันดรแล้วพญากลุ่มศรีสนใจก็ยอมตัวพอเวลาให้กับตอนแต่อย่างใดผุสดี
เอาไปแล้ว กัน ตาคนโต หรือพอยังคนเดียงคัง ตาคนโตหรือพอยังคนเดียงคัง
ก็เลยโตไป
รักเธอรักของนางอยากทิ้งกิ้ว ปากแดงแดงตากลมกลมก่อยกลมโต โตโตโตเนื้อแตงโมที่หิวแต่ละทำไมน้องสาวละจึงเดินเลี้ยวแต่ทำไมน้องสาวละจึงเดินเลี้ยวหน้าพวกลูกนิ้วเอาละมาจากขอบคลอง อันนี้มีแต่ของจริงใช่ไหมครับผม ของแท้ของแท้ ของแท้
ไปประโยชน์ไม่รู้เหนือ
บอกไม่จริงนะที่ให้กันไม่ไหว
ออก
เท่าไร
ดี
เท่าไร
ที่
เท่าไร
ปู
เท่าไร
อยู่แล้วจะมี
กันไม่ถูกกระบอก
ไปเข้าไปลูก
สงสัยข้างในคงเป็นของปลอมสงสัยและข้างในคงเป็นของปลอมที่แม่เนื้อทองปลอมไม่หลอกคุณลุง
จาก
ผู้หญิงไทยสมัยนี้ดีกว่าเดิมหน้าเสริมใส่ของนางก็จะได้อยู่ที่กับยายของนางละที่บ้าน
ไปหาพระเจ้า พยานลูกไม่เลย
เอายายของนางละที่บ้านถู
แต่ว่าตายจะ
จะปล่อยละ ยายถูกับ
ได้ ว่า
โอ้ย
ที่มา
สมัยโบราณบอกถูกกับแฟน
อันกูไล่
อันสมัยนี้เราเรียกว่ายังไง
ไล่พระองค์ผู้เปรียบเปรียบสอนว่ากูอะไรไล่พระนางมัทรีนั่นเด้พระนางมัทรีสิมาเกียรติมาโกงอีหยังไอ้กูมาจันว่าพระนางมัทรีก็เลยว่าพ่อปู่เอ้ยอันแม่นไล่ผัวกับซ้ำไล่เมียนั่นล่ะ อันผัวบ่ตายสิมาให้เป็นหักอยู่ตายว่าจันว่ามัทรีนี่ก็สิอยู่นำบ่ได้ดอกว่าจันว่า
ยอมแพ้ยังนี่โอ้ยขอบคุณครับผม
ผลที่สุดเข้ากันไปเว้ากันมา
อ่ะมองไม่เสร็จ
พระนางมัทรีกับบ่อ่อนบ่ยอมลงพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฝ้าจังใดจังใดกะสิไปนำผัวว่าจัน
อันนี้เดี๋ยวเรารอบต่อไปเนาะ
พญาบรมศรีสนชัยก็เลย พูดขอพระนางมัทรีว่าเอาละมัทรีท่านแม่นเจ้าที่ไปก็อภเวสสันดรอีหลีนั่นพระเจ้ากูกับว่าห่วงกับว่าหามดอกแต่ว่าสองขนาดนาลีนั่นหลานน้อยนั่นให้กูขอไว้สิได้บ่พระนางมัทรีก็เลยตอบกูว่าพ่อกูเอ้ยตั้งแต่พระเวสสันดรเป็นลูกเกิดพระองค์พระองค์พระองค์ก็ยังตขับไล่หนีออกจากเวียงจากวัง
มองหาอะไรครับ รู้
ภาษาหลานน้อยสองคนพระองค์สิเอาไว้เฮ็ดหยังว่าซั่นว่า ภายภาคหน้าเกิดสองกัณหาชาลี เฮ็ดผิดไปพระเจ้าปู่ก็สิบ่สั่งประหัตประหารไล่ลูกไล่หลานออกจากเวียงจากวัง คือกับองค์พระเวสสันดรนี่บ่ว่าซั่นว่า พญาบรมศรีสญชัยบ่มีคำสิเว้าแม่ใหญ่เอ้ยน้ำตาตกอยู่ข้างในแม่ใหญ่ เลยบอกลูกสะใภ้ลูกชายพร้อมทั้งหลานว่าไปว่าซั่นว่า พวกสูนั่นบ่มักดีก็พากันหนีออกจากเวียงจากวัง
เฮ้ย มาจะหักแล้ว มันเหมือนจะหักเลยอะ
เวสสันดรพร้อมทั้งสี่สี่กษัตริย์ พระองค์หักจากพระบาท เกิดลงไปลงมาเพื่อเรือโยมจากภูเขาเข้าวังมาให้มาขอเอามาเทวดาแปลงเป็นดวงทองและแปลงไปก็มาไปก็มาขอให้สิ่งหนึ่งคนดวงตะวันเดือนตลอดทุกปี
เมื่อกี้ไปสั่ง จาน
ทองทั้งปีเมื่อบัดนี้ไม่มีรถจะเดินด้วยจอระฆังประกาศจะเดิน
อาจารย์อาจารย์
จอดด้วยประกาศ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ด้วยพระสิ่งไม่เว้นจากการหา ขอพระเจ้าเทพจากพระองค์ให้เทพจา
แต่ที่เราไม่มีอะไร แต่หาเดี๋ยวบางทีเอาหาแบบ ถูกก่อนทดสอบ